สบายดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนน้องดรีมสิมาย้อนยุคเนาะ โดยการดูรูปนะคะ แบบตอนสมัยพ่อแลวเป็นหนุ่ม แม่เวินเป็นสาว น้องดีกับน้องด้าแต่ตอนน้อย แต่รูปน้องดีเป็นใบนี่ ยังบ่มีเนาะทุกคน เพราะว่าส่วนหลายก็ช่วงนี้มันบ่
แม่น
ทันสมัย แล้วก็มีแต่ส่วนหลายก็ใช้แต่โทรศัพท์ถ่ายเนาะ แต่อันนี้สิแม่นรูปแต่สมัยแต่กี้ แบบบ่มีโทรศัพท์ มีแต่แบบเพิ่นเอากล้องเอาหยังถ่ายเนาะ
แม่น ทุกคน ยังมีຮູບໃບໜຶ່ງໃນນ້ອງດ້ານະ ປີນຢູ່
ໄປເบิ่ງມັນເລີຍທຸกคนเด้ น้องดีตอนใหญ่ก็สิเป็นแบบนี้เนาะ มาขั้นแรก เอาຮູບໄປກ່ອນ แม่เวิน พ่อแลวนะ
แม่เวิน
เอาให้เวินกันเนาะนี่ทุกคน
แม่เวินตอนอยู่มหาลัย
มหาลัยวะ
แม่น
อันนี้แม่เวินตอนเป็นสาวหรือว่าอยู่มหาลัยนะคะทุกคน นี่แม่ หน้าตาแม่เวินก็เป็นแบบนี้ ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นมันบ่ทันสมัย
แม่น
บ่มีเครื่องที่ทันสมัยหลายเนาะ แบบถ่ายรูปออกมาก็อาจจะมัวๆ อย่างน้อยหนึ่งก่อน นี่
แม่นทุกคน ก็สิมีแบบຮູບน้องด้าที่ปีนกันขโมยเนาะ อยู่ห้องการ อยู่ที่แขวงอุดมไซเนาะ
ตอนน้อยแม่นน้องดีกับน้องด้าเกิดอยู่แขวงอุดมไซนะทุกคน แล้วก็ใหญ่มา แล้วค่อยย้ายมา
แม่นทุกคน
แขวงไชสมบูรณ์
แล้วຮູບตัวที่น้องด้าปีนกันขโมย แล้วพ่อเอาไว้
ทุกคน
ฝาเฮือนเนาะ
อันนี้สิแม่นพ่อแลว พ่อแลวตอนยังหนุ่มเลยนะทุกคนนี่
ไปเล่นน้ำ
เบิ่งตอนนี้แบบคล้ายๆ นักเลงเลย
นักเลง
อันนี้บ่ได้ว่าพ่อแลวเอ้ย
นักเลงขาเลาะ
บ่แม่น แบบอาบน้ำมาแล้วเครื่องเปียกอะก็มาถ่ายรูปนะทุกคน
แล้วแต่ว่าอัน <laughs> ทรงผมพ่อนะ
อันนี้บ่ได้มาอันนั้นเด้อ มาเอาเรื่องนี้ พ่อแลวน้องดรีมว่าตอนนี้แบบเป็นตาย้านเนาะ เบิ่งอันนี้ <laughs> อันนี้น้องดรีมว่าน่าจะแม่นตาดปุ่งว่ะ
บ่
บ่แม่นตาดปุ่งนะทุกคน ເຊິ່ງຊິແມ່ນຕາດ ບໍ່ ຢູ່ວຽງ ຢູ່ວຽງເນາະທຸกคน แต่น้องดรีมบ่ฮู้ว่าแม่นตาดหยัง เพราะว่าน้องดรีมบ่ได้ไป <laughs> แล้วก็บ่ได้ถามพ่อแลว ทุกคนเบิ่งຮູບต่อไปเลย อันนี้แม่นพ่อแลวตอนยังหนุ่มๆ เนาะ มาเปรียบใส่ตอนนี้น้องดรีมว่า แบบตอนนี้ตอนยังหนุ่มยังน้อย แล้วตอนนี้แบบ เอ้ยว่าหน้าพ่อตอนนี้กับปัจจุบัน ปัจจุบันหล่อก่อนนะทุกคน
แม่น เบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นตาย้าน
ต่อไปเลยทุกคน
ทุกคน น้องด้าตั้งฉายาให้พ่อแลวตอนนั้นเนาะ
นี่ อันนี้สิแม่นน้องดีกับน้องด้าตอนยังน้อยเนาะทุกคน มาเบิ่งตอนนี้ทุกคน ยี่ ใหญ่ ติดผม แบบใหญ่พอสมควร แบบใหญ่ตอนนี้บ่ฮู้โตเลยทุกคน อยู่ดีๆ ก็ เอ้า แม่นหยัง ส่ำนี้ละ ไวแท้
แต่น้องว่าน้องเตี้ยอยู่เด้
แบบ แม่นหยังวะ ตอนนั้นยังน้อยๆ อยู่ แบบใหญ่แบบบ่ฮู้โตเลยเนาะทุกคน อันนี้สิแม่นน้องดรีม อันนี้สิแม่นน้องด้า อันนี้แม่นอยู่โฮงเฮียนเนาะทุกคน ดีมกับน้องด้าไปโฮงเฮียน แม่เวินถ่าย เดี๋ยวไอ้ดีมกับไอ้ด้าได้ฮักบ่ ไอ้ดีมกับด้าฮักก่อน
นี่ อันนี้มันคือตอนนั้นเนาะ เนาะ ตอนนี้แม่เวินไปเวียง
เออ อันนี้
ไปเวียงบ่อนวัดวัด
อันนี้ บ่แม่น วัดเชียงขวัญ บ่แม่นติบ่
เออ เขาเจ้าตั้งใส่เอาว่าวัดหยังวะ
เชียงขวัญ
เออ มันจะบอก มีด้วยโลกเป็นสวรรค์นรก
แม่น เฮ้ย นี่ไปจี้มาหยัง อันนี้แม่นน้องดรีมนะทุกคนนี่ น้องดรีมไปเล่นน้ำพุอยู่ประตูไซนะทุกคน อันนี้สิแม่นประตูไซน้องดรีม
ไอ้ดรีมไปตอนเลยทุกคน อันน้ำบ่เคยฟูขึ้นมา มีแต่น้องด้าไป น้ำค่อยฟู
ไปถืกมื้อนี้ แบบเป็นบางมื้อทุกคน บางมื้อเพิ่นก็เปิด บางมื้อเพิ่นก็บ่เปิด
นี่บ่เชื่อทุกคน นี่น้องด้าไปแล้วแม่นน้ำ
เออ เนี่ย อันนี้น้องด้าตัวน้อยทุกคน
แม่นทุกคน น้องด้าตัวน้อยไป
ไอ้แบลสองนิ้ว ไอ้ดีอย่าชอบจี้
โอ้ยตา
ฝาเฮือนน้องดรีมก็มีฮูปไปทุกคนนี่ พอแล้วติดใส่เต็มๆ
ทางพวกเรา ทุกคน ฮูปที่อันน้องด้าปีนกันขโมยแล้วที่อยู่ฝั่งนั้นนะ
แบบตอนยังน้อยนะ รู้สึกว่าตัวเองแบบดื้อสุดๆ แล้วก็แบบตอนใหญ่ก็
ดื้อสุด
<laughs> บ่ดื้อปานใดนะทุกคนเนาะ
ไอ้ดีมมันน่ะ
ตอนยังน้อยน้องดรีมบ่ทุกคน เคยหัวแตก หัวแตกอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็คางแตก
ทุกคน หัวน้องด้าก็เคยแตกทุกวันนี้
ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้แหละ เออ ฝั่งนี้ แล้วก็คางแตก
เดี๋ยว
ได้หยิบคางนะ
บ่ดื้อก็ให้ฮู้ไป
น้องดรีมแหละเจ็บกว่าหมู่ทุกคนตอนยังน้อยแม่นบ่ คางก็แตก หัวก็แตก คางนี่แตกตอนยังน้อย
ปี๊ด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 
ไปเฮียนบ่ ไปเฮียนละ ออแอได้แบบเนี้ย แบบคานออแอลิ้นซอยอะทุกคน แบบปึ๊บลงละ แบบคางแตกเลยตอนนั้นน่ะ ได้หยิบจักเข็ม
ทุกคน
เกือบ 10 เข็มนะทุกคน น้องดรีมหยิบคาง แต่ตอนนี้บ่เห็นฮอยละ
อันนี้ก็แม่น ไอ้ดีไปโรงเรียน
เออ ทุกคน ว่าเรื่องหัวแตก น้องนี่ก็หัวแตกอยู่
แม่นทุกคน สามเอ้ยน้องอยู่หัวแตกกันหมดทุกคน น้องดรีมกับน้องด้าเป็นฝั่งเดียวกันเนาะ
แม่น
ฝั่งเดียวกัน น้องดรีมเป็นฝั่งนี้
ฝั่งนี้
น้องดรีมฝั่งนี้ น้องดรีมกับน้องด้าฝั่งเดียวกันเลย
แม่นทุกคน น้องดีก็หัวแตก
ดี วันນີ້ພໍ່ໄປໂຮງຮຽນ.
ໂອ້ຍ ດີມ ນີ້ທຸກຄົນ ນ້ອງດີມ ນ້ອງດີມກັບໝູ່ສະໜິດກັນເລີຍແຫຼະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຕອນນີ້ພັດຈື່ກັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງດີມຍ້າຍມາອຸດົມໄຊກໍຫຼາຍປີແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ທຸກຄົນເບິ່ງຮູບຕອນນີ້ ແມ່ເວີນກັບພໍ່ແລວ.
ຕອນນ້ອງດີຫົວແຕກ.
ເອີ ຮູບພໍ່ຕອນໄປຮຽນນີ້ໃສລະວະ ຢູ່ແຖວນີ້ນະ ເມື່ອກີ້ນະ. ຮູບພໍ່ນຸ່ງເສື້ອສາວໜຸ່ມນະ.
ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ
ໂຕພຸ້ນ.
ທຸກຄົນ ຕອນຫົວນ້ອງດີແຕກແມ່ນບໍ່ ນ້ອງດີດື້ແລ່ນກາຍເຮືອນ.
ໄມ່ໃຊ່
ຫົວໄປປາດອັນດຽວ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ແມ່ນແທ້.
ອັນນີ້ກໍ
ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຊິແມ່ນຮູບແມ່ເວີນກັບພໍ່ແລວເນາະ. ນີ້ນຸ່ງເສື້ອ ພໍ່ແລວນຸ່ງເສື້ອສາວໜຸ່ມ
ນັກເລງ
ແມ່ເວີນນຸ່ງເສື້ອຂາວ ແລ້ວກໍອອກມາເປັນລູກສາມຄົນ.
ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ແມ່ນພໍ່ແລວກັບແມ່ເວີນ. ດຽວ
ອັນນີ້
ແມ່ນແມ່ເວີນທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ຢ່າພັບຫູ
ບໍ່ໄດ້ພັບ ບໍ່ໄດ້ພັບ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນພໍ່ແລວ ນີ້ແມ່ເວີນ. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ແມ່ນບໍ່ ພໍ່ແລວກັບແມ່ເວີນຫັ້ນ ໜ້າຈະຮູ້ຈັກກັນແລ້ວວະ.
ເບິ່ງ ຮູ້ຈັກກັນແລ້ວ
ຮູ້ຈັກກັນແລ້ວເນາະ.
ຮູ້ຈັກກັນຕອນໄປຮຽນ.
ເອີ ແມ່ນລະ.
ທຸກຄົນ ຕອນພໍ່ແລວຕອນນີ້ເປັນຢ້ານ ເປັນຢ້ານ.
ຕອນນີ້ແມ່ນຮູ້ຈັກກັນລະ ຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນແຟນກັນຕິບໍ? ຍັງດອກ ຍັງດອກ ຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນແຟນກັນດອກຕອນນີ້ນະ.
ອັນກຳລັງດູໃຈກັນຕິບໍ?
ແລ້ວກໍທຸກຄົນ ຢາກເຫັນຕອນພໍ່ແລວແມ່ເວີນແຕ່ງງານບໍ່? ໃສລະ ຮູບມາເບິ່ງດູ. ຕາຕາດາ ເຫັນບໍ່?
ເບິ່ງ ດຽວຊອກຕອນແມ່ເວີນພໍ່ແລວແຕ່ງງານກັນ.
ແປັບໜຶ່ງເດີທຸກຄົນ ຮູບຫຼາຍແຮງ.
ແມ່ນ.
ຖ້າຊິໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງກໍມືດກ່ອນ.
ນີ້ໆໆ
ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ແມ່ນແມ່ເວີນກັບພໍ່ແລວເຂົ້າພາ
ເຂົ້າເຮືອນຫໍ
ເຂົ້າເຮືອນຫໍ ເຂົ້າພາເຂົ້າເປັນແຟນ ເປັນ
ເປັນຜົວເມຍກັນ
ຜົວແກ້ວເມຍທິບເນາະທຸກຄົນ. ເອົາ ນ້ອງດີເອົາລົງກ່ອນ ນ້ອງຮີທຸກຄົນ. ນີ້ ອັນນີ້ຊິແມ່ນແມ່ເວີນ ນີ້ຊິແມ່ນພໍ່ແລວ. ນີ້ໂທລະທັດຕອນນີ້ກໍຊິແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ 14 ນິ້ວ ແມ່ເວີນວ່ານະ ພໍໄດ້ເບິ່ງໜັງເບິ່ງລະຄອນໄດ້ເນາະ.
ເບິ່ງ 14 ນິ້ວອະ
4 ນິ້ວໂທລະທັດ
ກໍນ້ອຍ
ນ້ອຍ. ອັນນີ້ຊິແມ່ນເຮືອນແມ່ເວີນຕອນຍັງນ້ອຍນີ້ທຸກຄົນ.
ເບິ່ງໄດ້ດີ ໂທລະທັດຕົວນັ້ນມັນ
ເປັນແບບເຮືອນໄມ້ເນາະ. ແມ່ນ. ແລ້ວກໍແມ່ເວີນພໍ່ແລວກໍໄດ້ແຕ່ງງານກັນ ແລ້ວກໍບັດນີ້ກໍມີເຮືອນແບບ
ມີບ້ານ ມີລົດ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າ
ມີນ້ອງດີນ້ອງດ້າ
<laughs> ນ້ອງດີນ້ອງດ້າ ແມ່ເວີນກັບພໍ່ແລວກໍແບບຫາເງິນຫາຫຍັງເນາະ ບາດທຸກຄົນແມ່ນບໍ່ ຕອນນັ້ນນະ ຂີ່ມໍເຕີໄຊຮ້າງເນາະ ທີ່ພໍ່ແລວເອົາໄປນຳຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ຕອນຢູ່ອຸດົມໄຊນະ ມີແຕ່ລົດຄັນດຽວທຸກຄົນ ເຮືອນຫຼັງນ້ອຍໆຢູ່ນະ.
ແມ່ນທຸກຄົນ ແບບລົດກໍຊິແມ່ນລົດຄັນເກົ່າທີ່
ລົດຮ້າງເນາະທຸກຄົນ
ຂັບແລ້ວອອກຄວັນ.
<laughs> ເອົາ ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນ ແບບເປັນລົດຮ້າງລົດເກົ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍ แม่เวิร์นพ่อแลวก็ได้ตั้งใจหาเงินเพื่อน้องดรีมน้องด้า แล้วก็วันนี้ก็มีเฮือนอยู่เนาะทุกคน
แม่น
ตอนนั้นก็เฮือนประมาณน้อยๆ เดียวทุกคน มีแต่บ่อนนอน มีห้องนอน
เออ ความใหญ่ส่ำว่างสองนี่บ่
ประมาณนี้
เนาะ ความใหญ่
ประมาณสี่ห้องนี่แหละ แต่เป็นเฮือนไม้ เป็นเฮือนไม้สังกะสีก็
นั้นแม่เวิร์นว่าเอื้อยดรีมความดื้อแฮง นอนเตียงนำแม่ นอนเตียงแม่นบ่ แล้วมันสิมีเตียงสูงๆ แล้วกางมุ้ง เอื้อยดรีมเอามุ้งลงไปนำ
<laughs> น้องดรีมอะ เพราะว่าตอนเฮือนไม้เนาะทุกคน บ่ได้โบกพื้นเลย มีแต่แบบเอาหยังมาปูซื่อเนาะ
แม่น
แล้วก็อยู่ในห้องมันทุกคน สิมีเตียง เตียงแบบยาวๆ เลย แบบนอนทั้งครอบครัวเนาะ
แม่น
น้องดรีมแม่นมักแต่ตกเตียง นอนตกเตียงตลอด
ทุกคน ตกเตียงอันบ่ธรรมดา เอามุ้งลงไปพร้อม
<laughs> โอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ แม่น มาเบิ่งว่านี่ แม่เวิร์นกับพ่อแลวก็เริ่มแก่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ น้องดรีมกับน้องด้าก็ใหญ่ทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
แม่น
หน้าตาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
แม่น
แล้วก็ความคิดก็เปลี่ยนไปนำเนาะทุกคน
แต่น้องด้าเสียดาย น้องด้าเตี้ยอยู่
โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากทุกคนดูโฆษณาให้น้องดรีมน้องด้าด้วยนะคะทุกคน จบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดรีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ จั่งใดก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมกับน้องด้าเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นจั่งใดนะทุกคนนี่ อันนี้แม่นตอนน้องดรีมกับน้องด้าตอนยังน้อย แล้วก็มาเบิ่งตอนใหญ่ ว้าว
น้องดีบ่มีส่วนร่วมออกมา
น้องดีมี นี่อยู่นี่ นี่ทุกคน น้องดีเป็นใหญ่ๆ น้องดรีม น้องดรีมตอนนี้ก็ส่ำนี้บ่ ส่ำน้องดีบ่เนาะ น้องดีได้ 3 ปีแล้วทุกคน บ๊ายบายเลย บ๊ายบายทุกคนนะ สวัสดีนะ สวัสดีก่อน อย่าดุม สวัสดีก่อน สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บละ
มาค่ะ รักกัน รักกัน
จ้า รักกัน รักกัน จ้า จุ๊บละ